สวัสดีค่ะ ร้านม่านสวย SP รังสิตลำลูกกาคลองสี่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะผ้าม่านนะคะ จะมาสอบถามลูกค้าว่าการใช้บริการของร้านม่านสวย SP นะคะ ลูกค้ารู้สึกประทับใจอย่างไรบ้างคะ
ตอนเนี้ยคือเห็นแว็บแรกอะรู้สึกชอบมากเพราะว่า เหมือนเราอะไม่เสียดายเงินที่เราจ่ายไปอะพอเห็นแว็บแรกคือ มันโอเคอะมันตรงปกกับที่พี่เขาแบบลงรีวิวหน้าเพจอะค่ะประทับใจมากค่ะ
การตัดเย็บเป็นยังไงบ้างคะ
งานเนี้ยบงานละเอียดค่ะ
ค่ะ แล้วก็วิธีการติดตั้ง
วิธีการติดตั้งเขากรีบอืมเก็บงานดีค่ะเก็บงานเป๊ะ
รีบหน้างาน เขา ใช่ สรุปนะคะ ลูกค้าชอบสายรวบผ้าม่านค่ะ <laughs> เราแถมสายรวบผ้าม่านให้ลูกค้านะคะ
ชอบของแถมด้วยค่ะ
ทำของแถมด้วยนะคะ เราแถมจริงนะคะ เราแถมสวยด้วย แถมแพงด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกค้านะคะ ใช้งานจริงนะคะว่าลูกค้ารีวิวให้เราจริงๆนะคะ ลูกค้ากดติดตามเพจ ลูกค้าเป็น เค เอฟ ซี แล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ เอฟ ซี นะคะ ไปกดไปกด
ย้อนย้อนดู
ไปย้อนดูร้อนดูเลย
รีวิวย้อนหลังทุกอันเลย
ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณลูกค้านะคะ ที่อุดหนุนร้านม่านสวย SP นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพจร้านม่านสวย SP ช่างพิมพ์วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ